พิสูจน์กันชัดๆ iPhone 12 Pro Max นะครับ กับ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ใครจะถ่ายวีดีโอได้ดีกว่ากัน มีคำถามมากมายครับว่าพี่ครับซื้อ iPhone 12 Pro Max ดีหรือว่า Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ตัวไหนถ่ายวีดีโอได้ดีกว่ากัน ซึ่งนะครับผมมีรีวิวภาคหนึ่งนะครับไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งอันนั้นเป็นการทดสอบการใช้งานระหว่างตัว Dolby เอช ดี อาร์ บน iPhone 12 Pro Max และ เอช ดี อาร์ สิบ Plus ว่าทั้งสองอย่างนั้นมันถ่ายมาแล้วมันจบหลังกล้องได้ไหมมันแตกต่างกันอย่างไร ใครที่ยังไม่ดูนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเอาไว้ให้แถวๆนี้แหละนะครับไปกดดูคลิปเก่าได้ ใครที่ดูแล้วนะครับจะบอกเลยว่าเฮ้ยเหมือนผมเนี่ยโห มันจบหลังกล้องไม่ได้นะครับมันต้องเอามาเกรดสีมันจะต้องเอามาทำสีต้องมา อะไรเรียกว่าเยอะสายง่ายสายสบายสายอยากจะได้อะไรที่แบบเฮ้ยจ่ายเงินไปสี่หมื่นน่ะอยากจะจบหลังกล้องแล้วเอามาใช้งานได้เลยนั้น แน่นอนครับมันอาจจะไม่สวยเท่าถ่ายเป็น เอช ดี อาร์ สิบ plus หรือว่าถ่ายเป็น ดับเบิลยู เอช ดี อาร์ แล้วเอามาทำ grading แน่นอนอันนั้นสวยกว่ามี Dynamic Range มีความลึกมีมิติมีให้สีที่เยอะกว่า แต่สายสบายอย่างเรานั้นออโต้ต่างกันแค่ไหนนะครับเมื่อสักครู่เห็นคลิปมาแล้ว ใครทายถูกบ้างว่าฝั่งไหนเป็น iPhone 12 Pro Max ฝั่งไหนเป็น Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ไปดูกัน ก็วันนี้ภารกิจทดสอบนะครับเอ่อ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี และก็ iPhone 12 Pro Max นะครับกับการทดสอบการร็อกวันนี้ภารกิจเราก็จะไปเดินซื้อการ์ดโปเกมอนนะครับซึ่งปกตินะก็จะไปซื้อที่เอ่อเมกาพลาซ่านะครับชั้นห้าร้านนัดการ์ดแต่วันนี้ก็ลองไปอีกตึกตึกตรงข้ามคือ Always One ที่มีของเล่นของสะสมให้เลือกซื้อมากมายแล้วก็มีร้านการ์ดร้านใหญ่ใกล้ๆกับทามาชิเนชั่นด้วย เอาอย่าให้เสียเวลา ไป อันนี้ก็ถึงแล้วนะครับกับลานจอดรถ ที่ เมกาพลาซ่านะครับเราจะไปทั้งสองตึกเลยวันนี้ ดูดิ คอม ลงมาด้านนอกนะอันนี้เป็นกล้องหลัง สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับ กด wide angle ทั้งสองตัวจะได้มุมประมาณนี้ แล้วก็จะติด <laughs> ติดไอเนี่ยติดขาจับ พอเป็นมุมธรรมดา น่าจะเหมาะสมมากกว่า ถึงแล้วเมกาพลาซ่าธรรมะเล็ก ไปไหนก่อน ถึงไมค์ก่อน
ถึงไมค์ก่อน
โอ้ ของเล่นตึมเลยเห็นไหม พอเป็นกล้องหลังที่เรามาถ่าย เอ่อ vlog นะครับ ก็จะได้อารมณ์นี้ ซึ่งตอนนี้เราใช้ขาจับกล้องคู่นะฮะ มันไม่สามารถจะเปิด Ultra Wide ได้ ก็จะประมุมได้ประมาณนี้
ป้าขอเงินได้ไหม
ถึงแล้วนะครับ แล้วความเจ๋งของร้านการ์ดก็คือว่า ทุกร้านจะเปิดแต่เช้านะครับ ดีจริงๆ ว้าตึมเลย พึงพอใจไหมจ๊ะ
ใช่
นี้ใช้ไม้เซลฟี่ช่วยนะครับ เพื่อที่จะได้มุมที่กว้างขึ้นนะครับ กับตัวเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซล กับ สิบสองล้านพิกเซลนะครับ sensor shift ทั้งสองตัวนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ใช้ไม้เซลฟี่เพื่อ ได้มุมมองที่กว้างกว่ากับเซ็นเซอร์หลักจะได้คุณสมบัตินะครับที่ครบถ้วนมากกว่า ไม่ว่าจะเป็น Note ยี่สิบ ที่น่าจะละลายหลักได้ดีกว่า หรือว่า sensor shift ของ iPhone 12 ที่ ได้ความนิ่งของภาพที่ดีกว่า ไง ตึกตึก เฮ้ยอ๋อยังเหรอ ไม่ใช่ใช่ไหม
ขอดูหน่อย
ให้ตัวอะไรอ่ะ
ขอขอดูตัวน่ารักหน่อย
มาแล้วร้านนัดร้านประจำนะครับ ซึ่งฝั่งนี้เนี่ย เมกาพลาซ่าก็จะมีร้านน้อยกว่า แต่ว่า เปิดเช้ากว่า แล้วก็ทุกคนน่ารักมากๆ สวัสดีครับ ก็เลยเป็นลูกค้าประจำร้านนี้เนาะ ส่วนฝั่ง Always One ก็จะร้านเยอะ แต่จะเปิดสายนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงแล้ววันเสาร์ยัง เปิดแค่ร้านเดียว ตรงนี้เปิดแผงไหนดีครับ
ไม่รู้
หนูเลือกให้พี่วได้ไหม
ฮะ
ได้
อ่าหยิบให้พี่มาหนึ่งแพ็คประเดิมก่อนเลย อะไรก็ได้หยิบมาเลย ก็หลังจากไปมาทั้งสองตึกนะครับ ไปเปิดมาประมาณสิบห่อวันนี้ก็เรียกว่าไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับ ได้แต่การ์ดอะไรมาก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยวเราก็ จบภารกิจนะครับ กับการไปตึก Always One แล้วก็ เมกาพลาซ่านะครับในการเปิดการ์ดโปเกมอน พอทดสอบอันนี้เป็นกล้องหลังนะครับ เอ่อกล้องหลักกล้องหลังใช้ไม้เซลฟี่ช่วยนะฮะ ในที่แสงน้อยตอนลานจอดรถเป็นอย่างไรบ้างเพื่อนๆ ไปแล้ว เปิดว้ามาพารากอนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราอกหักมาจากสองตึกนั้นนะครับ เรามาลอง เอ่อเปิดโปเกมอนแพ็คที่พารากอนร้านในอินที่มี ทุกซีรีส์ อาทิตย์ก่อนมาเปิดรอบหนึ่งได้ตัวดีๆไปติดใจมาเปิดใหม่ มันไม่เกี่ยวกับสถานที่หรอวะ มันเกี่ยวกับแพ็คอะ
ไม่รู้ เก้า เก้าสิบแปดบาทครับผมนี่ครับ พี เอ็ม การ์ดไหมครับ
มาแล้ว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 นะ โอ้ยเป็นไงโชว์การ์ดนี้
สองตัว
โอเคเจ๊ชอบครับ
ชอบไหม ตัวนี้ดีป่ะตัวนี้เจ๋งป่ะ
ดีครับ
ไหนมาดูดิมาโชว์ดิ เป็นไงบ้างเอ่ย การถ่ายวีดีโอนะครับ ของทั้งสองนี้ในโหมด automatic ซึ่งทั้งคู่นั้นผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็แค่ปิด Dolby เอช ดี อาร์ แล้วก็ปิด เอช ดี อาร์ สิบ plus แล้วก็จัดเป็น auto ทั้งสองตัวนะครับ รายละเอียดเราอย่าไปลงลึกนะฮะ ภาพที่ได้ไฟล์ที่ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ ต้องบอกว่ามัน มันดีทั้งคู่แหละ คือมันเป็นเทพทั้งคู่แหละ แต่ว่าอย่างที่ว่าโทนสีอาจจะต่างกันนิดนึง ตรงนั้นมีไอ้นี่นิด ตรงนี้ขายไอ้นั่นหน่อย ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย โดยรวมแล้วคุณชอบตัวไหนมากกว่ากัน แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมพบนะครับจากการทดสอบคู่นี้นั้น เขาจะมีจุดที่ นอกจากภาพที่เห็นจะแตกต่างแล้วนั้น การใช้งานเบื้องต้นก็แตกต่างกันด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับคือการกดปุ่มซูม การกดปุ่มซูมครั้งเดียวพัวเนี่ย iPhone 12 Pro Max นั้น สองจุดห้า เท่า ในขณะที่ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี นั้นกดพัวก็เป็น ห้า เท่า ระยะเนี้ยมันเป็นระยะบังคับที่เรากดแล้วมันนั่นเลย แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบซูมระยะอื่นๆเนี่ยก็อาจจะต้องใช้นิ้วถ่างเอา อันนี้เป็นเพียงข้อสังเกต จุดที่สองนั้น ผมรู้สึกว่ากันสั่นทั้งสองตัวนั้นมันเป็นคนละระบบ iPhone 12 Pro Max นั้นเป็น Sensor Shift ในส่วนของ Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี เป็น โอ ไอ เอส คือการสั่นให้ตัวเลนส์ ดังนั้นเนี่ยการวิ่งการอะไรอย่างเงี้ยหรือการเคลื่อนไหวที่มันรุนแรง ผมรู้สึกว่าจากการทดสอบนั้น Note ยี่สิบ Ultra ทำได้นิ่งกว่า iPhone แต่เวลาถือ handheld นะครับ อย่างตอนซูมเนี่ย สองจุดห้า เท่า ห้า เท่าปุ๊บเนี่ย ไอ sensor shift เนี่ยมันทำงานได้ดีกว่า การสั่นไหวหรือว่า jitter นะครับ โยกไปเอ็นมาเนี่ย ตัว iPhone 12 Pro Max ทำได้ดีกว่านะครับส่วนของผมนะฮะ คือการถ่าย handheld เนี่ย แบบปกติคือเดิน pan ถ่ายของเล่นถ่ายจอถ่ายแล้วก็ move อะไรไปเนี่ย movement ของ iPhone ทำได้นุ่มนวลกว่า พูดผิดเอาใหม่ i movement ของ iPhone 12 Pro Max นั้นทำได้ง่ายกว่าคือเหวี่ยงไปแฟบเสร็จ โน้ตทำได้ไหมทำได้ แต่มันจะต้องใช้เทคนิคในการถ่ายวีดีโอ เช่น หนีบไว้ พับจับไว้นะครับ แล้วก็ pan ตัวเอ่อไม่ได้โยกมือนะโยกที่ตัวแทนอย่างเงี้ยเออมันเป็นเทคนิคที่คนที่จะเป็น filmaker หรือคนที่ชอบถ่ายวีดีโอเนี่ย อย่างเงี้ยคือใช้ประจำอยู่แล้ว ก็จะปึ๊บปึ๊บก็จะไม่ค่อยมีปัญหา เพียงแต่ว่าพอเป็น สิบสอง Pro Max มันจะแบบ เฮ้ย <laughs> ให้มันสะดวกกว่านิดหนึ่ง แต่ถ้าเกิด action ถ้าเกิดเราไปถ่ายแบบเฮ้ยวิ่งตามลูกหรือวิ่งตามหมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายวีดีโออะไรขำๆเป็น home video อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าโน้ตมันกันสั่นได้ดีกว่าโหเรียกว่าดีกันคนละแบบ จุดต่อมาที่รู้สึกได้เลยนะครับ คือระบบโฟกัสของทั้งสองตัวนั้นไม่เหมือนกัน หนึ่งนั้น iPhone 12 Pro Max นะครับ เรียกว่า iPhone แล้วกัน iPhone 12 นะคะเอ่อจะโฟกัสสิ่งที่อยู่หน้าสุดอย่างนี้นะฮะ หน้าสุดอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ อย่างดูน้องแมวนะครับ ตรงไหนก็ได้ อยู่หน้าสุดเป็นจับโฟกัสได้ ในขณะที่โน้ตนั้น จะจับโฟกัสตรงกลางเป็น center focus คืออยู่ตรงกลางปุ๊บชัด พอขยับออกปุ๊บมันก็จะไม่ชัดอย่างน้องแมวที่เห็นนะครับ พอไม่ได้อยู่ตรงกลางเฟรมปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปจับสิ่งอื่นๆที่อยู่ตรงกลางเฟรมแทน ซึ่งต้องไม่ได้บอกว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับ เรารู้ไว้แล้วเราก็จะได้ประยุกต์การใช้งานในการจับโฟกัส ซึ่งก็มีข้อดีข้อเสียคนละแบบ อีกจุดหนึ่งนะครับคือการแตะล็อกโฟกัส เพื่อนๆสามารถทำได้คือกดแตะค้างไว้แล้วก็ล็อกโฟกัส แล้วพอเรา move ไฟมันก็ยังโฟกัสเดิมไงป๊าบปั๊บแตะอีกทีก็คือหลุด แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้แตะล็อกโฟกัสคือแตะโฟกัสเฉยๆนะฮะ คือถือกล้องแล้วก็เฮ้ยตรงนี้แล้วแตะปุ๊บแล้วก็ pan ไปพับเอ่อมันมีโอกาสที่เผลอพอ pan อย่างนั้นปุ๊บเนี่ย iPhone จะไม่ได้ปรับโฟกัสให้ใหม่ คือ pan จน subject หลุดไปแล้วเนี่ยพับมันก็ยังจะจับระยะนี้อยู่ ดังนั้นมันจะเบลอ Note ยี่สิบ Ultra นั้นเราแตะโฟกัสพัวใช่ไหมครับ พอเรา pan กล้องไปปุ๊บ พอ subject ออกจากแนวปุ๊บเนี่ย มันก็จะ refocus ให้ใหม่โดยอัตโนมัติทำงานได้ง่ายกว่านะครับ ส่วนของ iPhone นั้นพอ pan ไปหลุดปุ๊บเนี่ย ต้องการโฟกัสใหม่ก็ต้องแตะ พอแตะพอหลุดหลุดเฟรมอีกก็ต้องแตะใหม่อีก ถ้าเกิดใครรำคาญก็ต้องกดหยุดถ่ายแล้วก็กดถ่ายใหม่ มันจะได้เริ่มโหลด auto focus ใหม่ ไม่งงใช่ไหมเอาเป็นว่า ข้อแตกต่างมีแค่นี้ไม่ได้บอกอะไรดีอะไรไม่ดี จุดต่อมาที่ที่สังเกตได้อันนี้ต้องเรียกว่าข้อติดีกว่า iPhone นั้นเอ่อ record เสียงเนี่ยถ่ายวีดีโอเนี่ย record เสียงของผมในการในการเพราะในการพูดนั้นได้ดังกว่าชัดกว่านะครับ แต่ของโน้ตนั้นก็ทำงานได้ดีเช่นกันแต่ต้องพูดดังขึ้นหรือต้องอาศัยหาไมค์มาต่อเพิ่ม แต่ว่าการตัดเสียงรบกวนรอบข้างนั้นผมว่าทำได้ดีทั้งคู่ แต่จุดหนึ่งที่โน้ตมีเด่นกว่า iPhone คือตัวระบบซูมไมค์นะครับเวลาเรากดซูมแบบอย่างสมมติว่าเราไปดูเขาแสดงเอ่อ performance บน street performance อย่างเงี้ยหรือไปดูนักร้องเนี่ยพอเราซูมไปปุ๊บนะครับเราก็เสียงก็จะซูมตามไปด้วยตามระยะของซูมของเรา ในขณะที่ iPhone นั้นยังไม่มีจุดนี้เป็นเป็นจุดขายสำหรับการถ่ายที่มืดนะมืดนะไม่ใช่แสงน้อยเพราะแสงน้อยเมื่อกี้เราดูแล้วในรถเอ่ยลานจอดรถชั้นใต้ดินเอ่ยอันนั้นคือที่แสงน้อย ในส่วนของที่มืดนั้นก็ทำงานได้ดีทั้งคู่นะครับ ตอนสมัยรีวิวโน้ตยี่สิบก็จะบอกเลยว่าเอ้ยเนี่ยมันถ่ายได้ดีน้องน้อยมันน้อยมากๆ รายละเอียดเก็บครบนะครับ ความมีมิติความลึกของภาพจับออกมาได้เป็นอย่างดี ในขณะที่ iPhone 12 Pro Max นั้นมันเทพตรงที่มันมีวีดีโอที่มันเป็น Night Mode หรือเปล่าสักอย่างนี่แหละ คือมันใช้ LiDAR เข้ามาช่วยด้วย มันจะได้ความสว่างที่แบบสว่างมากๆนะครับ รายละเอียดนั้นดีเหมือนกันเลย เพียงแต่ความรู้สึกของผมคือเหมาะกับการใช้งานไม่เหมือนกัน อารมณ์คุณอยากจะได้แบบถ่ายแล้วให้รู้ว่าไปกลางคืนอย่างเงี้ยไป vlog แบบเฮ้ยฉันไปวันนี้เรามาเที่ยวบ้านผีสิงนั่นนี่จะเป็นบ้านร้างอะไรอย่างเงี้ย คุณจะเอา iPhone ไปถ่ายแม่งสว่างหมดเลยอะก็อาจจะไม่ work ถูกไหมฮะ แต่แต่อารมณ์ที่แบบไปเที่ยวเอ่อดิสนีย์แลนด์ไปดูพลุตอนคืนถ่ายกับลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากได้สว่างสว่างเห็นของชัดๆไหมเอ้ยนี่นะเฮ้ยดูดีมีพาเลทเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เรียกว่าตอบโจทย์ไม่เหมือนกันนะแต่ถามว่าทำงานได้ดีทั้งคู่ไหมดีทั้งคู่ ผมจะไม่ขอบอกว่าเอ้ยของใครถ่ายกลางคืนได้ดีกว่า เพราะสำหรับผมแล้วเนี่ยคู่นี้เนี่ยเท่าที่เห็นในภาพนะครับ ดีทั้งคู่ iPhone นั้นผมมีข้อติงนิดนึงคือ มันสว่างมากไปจนดู fake ในขณะที่ Samsung ถ้าสว่างกว่านี้อีกสักนิดนึงก็น่าจะดี แต่เรียกว่าใช้งานได้ทั้งคู่นะครับ อัดคลิปทำ YouTube นั้นไม่ขี้เหร่เลย พอมันถ่ายของเล่นของชิ้นเล็กนั้นอย่างที่มีบอกไปแล้วคือโฟกัสเขาจะเรียกว่าจะจับคนละคนละคนละแบบกัน ดังนั้นการถ่ายของเล่นตู้ที่ผมดูเนี่ยปื๊ดไล่มาวืบมาถึงตัวหุ่น figure ตัวเล็กๆเท่านิ้วชี้นั้น การเกาะโฟกัสนะมันจะมี มีปัญหานิดหน่อยนะครับ iPhone จะต้องบางจังหวะจะต้องมาคอยแตะเพื่อจะโฟกัส แต่ Samsung นะไม่ต้องเขาหมุนไล่ผ่านมันก็ไล่จับโฟกัสตรงกลางภาพพับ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 ไป การถ่ายแนวนี้นั้น Samsung ถ่ายสะดวกกว่าในขณะที่ iPhone นั้นบางจังหวะมันก็ smooth ดี บางผมทำถ่ายทั้งหมดทั้งหมดสี่ take นะไอ้แบบเมื่อกี้เนี่ยบางจังหวะก็ไล่ไปฟับอ้าวไม่โฟกัสเว้ยเออพอมันโฟกัสที่ตัวหุ่นพอยกขึ้นมาปั๊บไปถ่ายที่ข้างหลังที่ Machine Man มันไม่โฟกัสต้องเอานิ้วไปแตะอีกสักทีแล้วก็ pan ไป ดังนั้นถ่ายแนวนี้ Samsung สะดวกกว่านะครับซึ่งอย่างที่เราเล่ามาตลอดทั้งคลิปนะครับคือทั้งสองตัวนั้นมันจะมีข้อที่ จะต้องใช้ความคุ้นชินในการใช้งานถ้าเกิดคุณคุ้นชินแล้วเนี่ย จุดเล็กๆน้อยๆอย่างการแตะโฟกัสเอ่ยการกันสั่นเอ่ยการอะไรอย่างเงี้ยคุณปรับถูกเข้าหามันได้ปุ๊บเนี่ยผลงานทั้งคู่นะครับบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณคล่อง iPhone หรือกับคุณคล่อง Android เอามาถ่ายคลิปเดียวกันคู่กันนั้นผมว่าเทพไม่ต่างกัน ถามว่า เราซื้อรุ่นไหนดีครับพี่ซื้อรุ่นไหนดีครับอะไรอย่างเงี้ยคำถามค่อนข้างเยอะผมตอบอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเกิดคุณเป็นคนสาย Android แล้วคุณคนเป็นคนสาย Note ที่รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งดู iPhone เขาขิงกันจังเลยวะอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่า ผมว่าดีพอๆกันนะไม่ได้แตกต่างคือเทพทั้งคู่คุณใช้ Note หรือคุณใช้เอ่อ Android ต่อไปไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบเฮ้ยฉันชอบ iPhone น่ะแต่หูเห็นสเปคของกล้องโน้ตร้อยแปดล้านเห็นสเปคนู่นนั่นนี่เห็นเซ็นเซอร์แม่งใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ย หูยก็อยากได้ว่ะ เห็นแล้วนะครับว่ามันก็มีมุมดีมุมด้อยสลับกันไป แล้วแต่คนชอบ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ใช้อะไรก็ได้เนี่ยก็หวังว่าคลิปนี้นะครับเห็นไปแล้วทั้งหมดเนี่ยอะไรตอบโจทย์คุณมากกว่า แต่ถ้าเกิดถามผมนะครับผมชอบไฟล์ของโน้ตมากกว่าเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นเซ็นเซอร์ใหญ่และ character เขาเป็นต้องบอกว่าโน้ตเนี่ยถ่ายมาแล้วมันอารมณ์เหมือนถ่ายหนัง หลังจะละลายแบบสไตล์เกาหลีเหมือนคุณดูหนังเกาหลีหลังละลายละลายถ่ายของกินก็ละลายละลายไม่ต้องจ่อเข้ามาใกล้ๆมันก็ละลายไงนั่งเงี้ยมันก็ละลาย คือสวยงามแล้วไฟล์เนี่ยผมชอบสีจัดนิดนึงนะครับถ่ายเสร็จแล้วใช้ได้เลย ในกลับกันเนี่ยของ iPhone เนี่ย ต้องบอกว่าถ่ายแล้วอารมณ์สารคดีไงถ่ายแล้วจะชัดๆชัดๆเกือบหมดเลยมันจะไม่ค่อยละลายหลังเท่าไหร่แต่ละลายได้คือเอามาจ่อใกล้ๆฟับมันก็จะละลายข้างหลัง ซึ่งก็เป็น character ของเขานะครับผมเลยชอบแนว cinematic หรือแนวภาพยนตร์มากกว่าแนวสารคดีแต่ใช้ดีทั้งคู่นะ พูดพูดบ่อยมากคำนี้ เอ้าก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะตอบโจทย์เพื่อนๆนะครับเป็น part ที่สองแล้วแล้วก็คงจะจบกันในเพียงเท่านี้นะระหว่าง iPhone 12 Pro Max กับ Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ว่าใครดีกว่ากันสรุปเลยคือตอบไม่ได้นะครับคุณต้องตอบเองเพราะว่าแต่ละคนมีความต้องการในการใช้งานลักษณะอาจจะไม่เหมือนกันบางคนชอบชัดทั้งภาพ iPhone บางคนชอบหน้าชัดหลังละลายก็ Samsung อะไรอย่างเงี้ยบางคนชอบถือไว้ไม่ไม่ไม่ชอบแบบถือดีๆแล้วก็ต้องการเซ็นเซอร์ที่มันดูนิ่งๆซูมแล้วนิ่งๆบางคนเฮ้ยฉันถืออย่างนี้ฉันถ่ายฉันไม่เคยมีปัญหาก็คือได้หมดเพื่อนๆชอบตัวไหนมากกว่ากันนะครับมาคอมเมนต์กันดูได้นะครับก็วันนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมครับสวัสดี บาย